สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้ว ข่าวเด็ด ข่าวดัง เราเปลี่ยนข่าวด่วนบ้าง เขาบอกเจ้าแล้วข่าวเด็ดข่าวดัง นะครับ อาครับพี่ครับงานนี้ครับบันเทิงนะครับผมบอกเลย บันเทิงนะครับ ก็ รู้เรื่องกับเบื้องแล้ว นะครับใครทำอะไรไว้ก็ต้องตามนั้นนะครับก็ นกฮูก กับดำต้องรับชะตากรรม เมื่อป้าบานเป็นคนหาตีนให้ เมื่อป้าบานต้องการหาตีนให้ลูกกับนกฮูกก็จัดให้ นะครับนะได้ปรึกษาแล้วนะครับนะปรึกษากันแล้วก็เดี๋ยว รอเขียนคำร้องร่างคำร้องแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน นะครับ นะครับไปที่สำนักงาน ไปที่สำนักงานใหญ่สรรพากรเลยไอ้สำนักงานสรรพากรเลย นะครับรู้เรื่องกับเบื้องแล้วนะครับงานนี้นกฮูก ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเงินมายังไง เงินหนึ่งล้านเนี่ย นะครับ ก็อยากรู้ไงว่าคุณเอาเงินไหนมาซื้อที่ จริงปะ นกฮูกเอาเงินไหนมาซื้อที่ซื้อทางผมอยากรู้ไง จริงไหมครับเออในเมื่อผมอยากรู้ผมต้องได้รู้ไง เข้าใจปะเออ นกฮูกเงินไหนมาซื้อวัว ซื้อที่ถมดิน สร้างบ้าน แล้วก็สร้างอะไร สร้างอะไร สร้างร้านขายวัสดุก่อสร้าง เปิดร้านขายวัสดุก่อสร้าง ผมอยากรู้นกฮูกไงส่วนดำ ผมก็อยากรู้ไงว่าเงินที่ไหนมาซื้อที่สองแปลงแปลงแรกสี่แสนแปลงหลังนี้รู้สึกว่าจะเป็นประมาณหกหมื่น ผมอยากรู้ไง จริงไหมครับ เออ แล้วก็เงินที่ไหนนะครับนะ รถจะหมดแล้ว เงินเยอะเหลือเกิน แล้วก็เอาเงินที่ไหนซื้อที่ที่สกลนครอีกหกแสนแล้วก็สร้างบ้านอีกผมอยากรู้ไง ลำพังขายผ้ามันจะได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอทุกคนไม่คิดเหรอ ฮะ อีดำขายผ้าเงินสร้างบ้านซื้อที่ มันได้เยอะขนาดนี้เหรอฟอกเงินหรือเปล่า ฟอกเงินหรือเปล่า เดี๋ยวเจอกัน นะครับ เก็บภาพประกอบ นะ งานผมคือเก็บภาพประกอบพร้อมคำร้องสองบุคคล เดี๋ยวจัดให้ครับ นะ ทั้งรูปวัวรูปบ้านรูปรูปที่ดิน นะครับรูปรถต่างๆนานารูปที่ที่ซื้อกัน แล้วก็จะเอาใบนะครับนะ รับสารภาพในคดีรอลงอาญาในป่าละเมาะ ยื่นเข้าไปด้วย นะครับยื่นเข้าไปด้วย ตรวจสอบให้หมด เอาเงินที่ไหนมาออกรถเอาให้หมด เสียภาษีหรือเปล่าเอาให้หมด นะครับที่ได้รายได้ที่มาที่ไปของเงินเอาให้หมด ได้ปะ เออเนี่ยเมื่อป้าบานอยากหาตีน ผมก็หาให้แล้วไงป้าบาน เข้าใจปะ อืม นี่ว่าป้าบานอยากหาตีน ผมก็หาให้ป้าบานแล้วไง นะอยากให้ลูกป้าบานมีคดีความ ถูกต้องไหมครับ ฟอกเงินกันหรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้ครับ เดี๋ยวก็รู้ครับ เดี๋ยวจะไล่ตั้งแต่ปีหกสามหกสี่หกห้า นะการเงินน่ะนะครับเล่นให้หมด นะครับเอาให้หมด นะครับ เออ อวดรวยกันดีนัก นะอวดรวยกันดีนัก นะครับ อวดรวยกันดีนัก นะก็จัดให้ครับในเมื่ออยากอวดรวย นะครับจัดให้ครับ ชอบรีวิว ชอบอวดชอบอวดร่ำอวดรวย นะครับเดี๋ยวขาหมูจัดให้ นี่นะคะ ที่ตรงนี้นะคะสวยมากเลยนะคะ วันนี้เราจะปลูกนะคะตรงนี้เราจะทำขุดสระเลี้ยงปลา ปลูกสวนหวาย ปลูกทุเรียน นะคะ เอ่อตรงนี้เราจะปลูก อ่าทุเรียนพันธุ์หวายพันธุ์ ต้นกงต้นกล้วยนะคะตรงนี้เราจะปลูกหญ้านะอิสราเอลนะครับอิสราเอล นะครับทุกท่าน นี่ชอบรีวิว นี่นะคะพรวนดินครั้งที่หนึ่ง พรวนดินครั้งที่สองอันนี้อีดำนะ นี่อีดำส่วนนกฮูก นี่นะครับผมจะเลี้ยงกุ้งนะครับนะ นะผมจะเลี้ยงกุ้งแล้วก็ผมกำลังจะสร้างห้องน้ำนะครับเพื่อให้แม่ๆมาพักผ่อนกัน มีห้องน้ำเข้าแล้วก็ผมก็กำลังจะเพาะพันธุ์นะครับกล้วยไม้นะครับนะ นะครับแล้วนี่ผมก็กำลังที่จะเอ่อ เลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงวัวนะ นะ นะ เนี่ยก็ชอบอวดรวยอ่ะนกฮูกนกฮูก อวดรวยชอบรีวิวไง นะครับ ชอบรีวิวไง นะครับ เรื่องนี้คุณก็ต้องไปให้การเองถ้าผมร้องเข้าไปเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกัน ในเมื่อคุณร้องเข้าไปเดี๋ยวผมเดี๋ยวในเมื่อคุณ อวดรวยกันเดี๋ยวผมร้องเข้าไปก็ชี้แจงให้ได้แล้วกัน นะครับชี้แจงได้แล้วกันก็บอกให้มันรู้ไปเลยมันจะได้รู้ตัวว่า มันไม่สามารถที่จะบิดได้ครับเรื่องร้องสรรพากรเขาสามารถตรวจย้อนหลังได้หมดเลย นะครับเขาสามารถตรวจย้อนหลังได้หมดเลยเรื่องสรรพากรเนี่ย นะครับ ก็บอกให้แม่แม่ไปให้ ดังนั้น เอฟ ซี ทุกคนไม่ต้องห่วงครับ นะ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวขาหมูจัดให้ ไว้จอดกินข้าวไปพี่ครับไว้จอดกินข้าว นะครับเดี๋ยวขาหมูจัดให้ไม่ต้องห่วง นะ ทำกรรมดีมึงก็ได้ดีอะนะครับอวดล้ำอวดรวยนี่นักและนี่อีบานหาตีนให้ นะ ป้าบานหาตีนให้เมื่อป้าบานหาตีนให้ เดี๋ยวเจอการเต็มระบบ นะ นะครับ เจอกันเต็มระบบไม่ต้องพูดเยอะ นะครับเห็นป่ะ พาพ่อไปรับทราบข้อกล่าวหาเอาอีกแล้วเห็นไหมครับบิดอีกแล้วไหมเป็นอย่างนี้ผมพูดไม่มีผิด เป็นอย่างนี้ผมพูดไม่มีผิดพาพ่อ ไปรับทราบข้อกล่าวหา นะครับ นะ อีนี่แม่งตอแหล่ได้โล่เลยอีนี่นี่แม่ง นั่งหน้าโง่ นะครับเนี่ย นี่นะ นี่นะคะวันนี้พาตาชานะคะฮะฮะที่นะ พาตาชานะครับไปนี่นะคะนี่นะคะ มึงเป็นเฮียอะไรอีดาบอีอีบาน นะ มึงเป็นอะไร
ดูดีๆนะคะ แล้วอย่างที่บอกเนี่ยทุกครั้งที่เห็นการขับรถ ไปเต่างอยของไอ้ไหลสิ่งที่ดิฉันจะดู ก็คือในช่วงที่ พอผ่านบ้านไร่ภูหลวงบ้านไร่ภูหลวงที่เมื่อสิบปีก่อนไม่มีอะไรเลยไม่รู้ไปเอาเงินมาจากไหนติดหนี้ติดสินคนตั้งมากมายแต่ไม่รู้ไปเอาเงินมาจากไหนมาสร้างบ้านไร่ภูหลวงใหญ่โตมากใหญ่โตมีกระท่อมมีรีสอร์ทมีนู่นมีนี่ใหญ่โตจริงๆนะคะก็ต้องก็
<laughs> โอเคนี่ที่วันนี้ครับสวัสดีครับ